นุกรมหรือซีรีส์นะครับ เราดูตัวแรกก่อนสัญลักษณ์แทนการบวก เราจะใช้เครื่องหมาย summation หรืออ่านว่า sigma นะครับ แทนสัญลักษณ์ของการบวกหมายความว่าเอามารวมกัน เช่น ถ้าเราเขียนว่า sigma i เท่ากับหนึ่งจนถึง n ของ ai อ่านว่าเป็นการบวกค่า ai เริ่มตั้งแต่หนึ่งจนถึง n นะครับ เช่น sigma i เท่ากับหนึ่งจนถึงหกของ i หมายความว่า พอ i เราเปลี่ยน i i เริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขหก i เป็นหนึ่งปุ๊บ เจอเครื่องหมาย summation ก็เปลี่ยนเครื่องหมาย summation เป็นการบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าบวกหกพอ i เริ่มจากหนึ่งถึงหกเป็น i ก็แทน i ด้วยเลขหนึ่งแทน i ด้วยเลขสอง i ด้วยเลขสาม i ด้วยเลขสี่ i ด้วยเลขห้า i ด้วยเลขหก summation คือการเอามารวมกันนะครับเครื่องหมาย sigma ต่อมา i เท่ากับหนึ่งถึง infinity ของ i กำลังสองก็เปลี่ยน i เป็นเลขหนึ่งจนถึง infinity หนึ่ง สอง สาม หนึ่งยกกำลังสองบวกสองยกกำลังสองบวกสามยกกำลังสองบวกไปเรื่อยถึง infinity <coughs> นี่คือสัญลักษณ์ ของการบวก คุณสมบัติของ sigma ถ้าเรามี i เท่ากับหนึ่ง summation ของ i เท่ากับหนึ่งถึง n ของ c เรา n กับ c คูณกันเลยเมื่อ c เป็นค่าคงตัวนะครับ ต่อมาถ้ามี c ai c เป็นค่าคงตัวดึง c ไว้ข้างหน้า แล้วก็ summation ของ ai ได้เลย แล้วก็ถ้ามี ai กับ bi บวกกันมี sigma ข้างหน้า แยกเป็น sigma ของ ai กับบวกลบกับ sigma bi อันนี้อย่างย่อเพราะเรียนมาแล้ว อ่ะมาดูข้อนี้เลย คิดแบบสองวิธีนะครับจงหาค่า summation ของ i เท่ากับหนึ่งถึงห้าของหกพูดเร็วมันจะไอ นะครับ ถ้าเราทำวิธีวิธีแบบปกติก็เปรียบเสมือนตอน i เป็นหนึ่งก็หกบวกกัน i เป็นสองก็หก i เป็นสามก็หก i เป็นสี่ก็หก i เป็นห้าก็หกบวกกันห้าตัวก็ได้ หก หก ห้า สามสิบทันไหมครับ นี่คือกรณีที่หนึ่งแต่ถ้าเราใช้สูตรเห็นไหมครับกฎข้อที่หนึ่ง summation ของ i เท่ากับหนึ่งจนถึง n ของ c ฉะนั้นเราก็จับ ห้า คูณกับหกตอบสามสิบได้เลย เห็นไหมครับ มันลัด
อันนี้วิธีรัดใช่ไหมคะ
วิธีลัดนี่ไงตามกฎข้อนี้ ถ้าเป็น i เท่ากับหนึ่งถึง n ของ c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวนี่ไง เป็นค่าคงตัวก็จับห้าคูณหกเลย นะครับ ต่อมาถ้าเราเจอข้อนี้จงหาค่าของ summation i เท่ากับหนึ่งถึงห้าของ สอง i ยกกำลังสองลบ สาม i บวกเจ็ดถ้าเราไม่รู้คุณสมบัติของมันเราก็มาหาทีละตัว อันดับแรก เราก็ได้ summation ของ i เท่ากับหนึ่งจนถึงห้าของ สอง i กำลังสองลบด้วย summation i เท่ากับหนึ่งจนถึงห้าของ สาม i บวกด้วย summation ของ i เท่ากับหนึ่งจนถึงห้าของเจ็ดนะครับ แล้วก็ดู สอง i ยกกำลังสองเนาะ สอง i ยกกำลังสองนะครับ ฉะนั้นสองเป็นค่าคงที่ดึงมาไว้ข้างหน้า ข้างในก็จะเหลือ i กำลังสอง i กำลังสองเริ่มจากหนึ่งถึงห้าก็คือหนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกสี่กำลังสองบวกห้ากำลังสองตรงนี้มีใครจะถาม ยิ่งพูดเร็วยิ่ง i มัน i ยกกำลังสองก็คือเปลี่ยนจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาสองไปข้างหน้าจากกฎข้อนี้เห็นไหมครับ ถ้า สอง เอ ไอ ดึง สี่ ไปข้างหน้า สอง ก็เป็นข้างหน้าก็ดึงไว้ข้างหน้าข้างในก็ สามไปทันนะครับคำตอบได้เท่ากันอ่ะต่อมาตัวนี้ลบด้วยสามเป็นข้างหน้าก็ลบสาม i เป็นหนึ่งถึงห้าก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าเพราะเป็นค่า i เฉยๆเปลี่ยนเลข i ตั้งแต่หนึ่งถึงห้า อันนี้เห็น i ห้าถึงเจ็ด หนึ่งถึงห้าของเจ็ดก็ได้ บวกห้าคูณเจ็ดเลยทันนะ
ผ่าน
นะครับห้าคูณเจ็ดเลยตัวนี้ก็ อันนี้ได้อะไรหนึ่งบวกสี่บวกเก้าบวกสิบหกบวกยี่สิบห้าอันนี้คือยี่สิบอันนี้คือสามสิบ ห้าสิบห้า สองคูณห้าสิบห้าทันนะอันนี้ไปพิจารณาเองลบด้วยอันนี้บวกกันได้สิบห้าใช่ไหมก็ลบด้วยสี่สิบห้า
ผ่านครับ
บวกสามสิบห้าตอนนี้ก็คือลบสิบ ก็ได้ร้อยสิบลบสิบก็ตอบหนึ่งร้อย
สี่สิบ
โอเคมีอะไรจะถาม
เคครับ
ไม่ตัวเลขนี้ครูคูณเร็วไปแล้วอันนี้เธอก็ไปฝึกเอาเรารู้ไหมว่าหนึ่งบวกกันถึงห้ามันคือสิบห้า อันนี้มันจะเป็นห้าสิบห้าเวลาครูบวกสังเกตครูจะไม่เอาหนึ่งบวกสี่บวกเก้าครูจะเอาบวกเลขที่มันบวกแล้วเป็นเลขกลมๆสิบหกบวกสี่มันยี่จับหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบก็ห้าสิบห้าเลย บวกที่มันเป็นทำเลขกลมๆมันจะบวกเร็วถ้าเธอบวกห้าบวกเก้าสิบสี่มันช้าครูจะจับคู่ที่เป็นบวกแล้วได้สิบหรือยี่สิบ แล้วมันจะเร็ว
ต้า stop ไว้ก่อน
นะครับ โอเคนะสูตรการหาถ้าเราเจอกำลังหนึ่งกำลังสองกำลังสามสูตรตัวนี้จะช่วยได้เยอะช่วยเยอะจริงๆนะครับถ้า summation ของ i เป็นหนึ่งหมายถึง summation ของ i เท่ากับหนึ่งถึง n ของ i ถ้าเราเห็นเป็นยกกำลังเดียวนี่ถ้าเราขี้เกียจมันมีตัวเลขเยอะเราใช้สูตรเลย n คูณกับ n บวกหนึ่งหารด้วยสองเราจะได้คำตอบของตัวนี้เลยใช้สูตรช่วยได้เยอะถ้าเราเจอกำลังสองกำลังสองจะกลายเป็นเอากำลังหนึ่งลงมาคูณกับ สอง n บวกหนึ่งหารสองถ้าเป็นกำลังสามเอากำลังหนึ่งมายกกำลังสองจบ นี่กฎน่าจะเรียนมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ทายตัวอย่างเลยนะอ่ะจงหาค่าของ summation i เท่ากับหนึ่งถึง n ของ สี่ ไอ ถ้าเราใช้กฎตอน i เป็นหนึ่งก็คือเรารู้ว่าเลขสี่อยู่ข้างหน้า n คือ ไม่รู้ใช่ไหม n รู้ไหมไม่รู้ n คูณ เอาเดี๋ยวโทษโทษแป๊บหนึ่งกดอยู่ก่อน นะครับคราวนี้ summation ของ i เท่ากับหนึ่งถึงสิบของ สี่ ไอ i ตัวนี้เปรียบเสมือนกำลังหนึ่งถ้าเราจะเขียนมันก็คือตัวนี้คือสี่ summation i เท่ากับหนึ่งจนถึงสิบของ i เห็นไหมครับสี่เป็นค่าคงที่ดึงออกมาไว้ข้างหน้าได้เลยไม่ต้องยุ่งฉะนั้นตัวนี้ก็เข้ากฎตัวนี้ได้เลยรู้แล้ว
ครับ
n เป็นสิบฉะนั้นสี่จึงคูณกับสิบ สิบบวกหนึ่ง หารด้วยสอง ทันไหมครับ
ผ่านครับ
กดออกมาเลยจะตัดหรือไม่ตัดแต่ครูแนะนำให้ตัดหรือไม่ตัดก็ได้แล้วแต่นะครูตัดตัวนี้ครูไม่ตัดข้างใน มันจะได้ง่าย ข้างในก็จะกลายเป็นสิบคูณกับสิบเอ็ด ใช่ไหมครับก็เหลือสองคูณกับหนึ่งร้อยสิบ ก็ได้สองร้อย
สองร้อย
สองร้อย
ยี่สิบ
ยี่
ยี่สิบ
จับ ถูกไหมสิบคูณสิบเอ็ด
ถูกครับ
ก็ได้ร้อยสิบ ก็ตัดข้างนอกก็สองร้อยยี่สิบเห็นไหมครับ แต่ถ้านักเรียนจะใช้วิธีเอา i หนึ่งบวกกันถึงสิบ หนึ่งบวกกันถึงสิบได้เท่าไหร่ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าคูณสี่ก็สองร้อยยี่สิบจบข่าว หนึ่งบวกกัน ไปเรื่อยๆถึงสิบมันคือห้าสิบห้า ห้าสิบห้ามาเจอคูณกับสี่ก็คือ
สองร้อยยี่สิบ
ฉะนั้นก็ถูกต้อง ทันเนาะอันนี้มันเป็นกฎที่เราจำได้อยู่แล้ว ต่อมาถ้าเจอตัวนี้จงหาค่าของ summation k เท่ากับหนึ่งถึงสี่ของลบ k กำลังสองสังเกตมันติดลบเราไม่มีกฎติดลบ ฉะนั้นเราย้ายเป็นย้ายตัวนี้เป็นอันนี้ได้ ลบ summation i เท่ากับหนึ่งจนถึงสี่ของ k กำลังสองทันไหมครับ ดึงเครื่องหมายลบมาไว้ข้างหน้า เพื่อให้มันพิจารณาง่ายขึ้น ในหนังสือเดี๋ยวที่ครูเขียน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่คือในหนังสือนะ เพราะว่าในชีตก็ไม่มี อ่ะ ต่อมาปุ๊บ ลบ k กำลังสองคืออะไร n เรารู้ใช่ไหม ก็คือลบ วงเล็บของสี่คูณกับสี่บวกหนึ่งคูณกับสองคูณสี่บวกหนึ่งหารสอง ทันไหมแทนค่าเลย ใครอยากจะใช้แบบนั่นก็ได้ แทนค่าปุ๊บ จะเอาสองตัดหรือไม่ตัดก็แล้วแต่นะครูว่าครูตัดดีกว่าง่ายดี ข้างในก็เหลือลบของห้า คูณ ตัวนี้จะกลายเป็นเก้านะห้าคูณกับเก้าตอบลบสี่สิบห้า ทันไหม ไม่ทันก็ต้องทัน อันนี้คือห้า สอง สี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้า ห้า สี่สิบห้าเพราะเราตัดตัวนี้แล้วโอ้โหผิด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 ขอโทษ เหลือเลขสองเลขหนึ่งเห็นไหมครับ เลขสองอยู่ตรงนี้คูณตัวนี้อีก ฉะนั้นจึงได้ลบเก้าสิบนี่เลขสองตัวนี้เราตัดนี่สองคูณห้าคูณเก้า ในลบเก้าสิบผ่านนะครับ ติดลบเพราะว่ามันเป็นเลขลบ นะครับ อ่ะต่อมานะครับ ตัวอย่างต่อมา summation i เท่ากับหนึ่งจนถึงสิบของ สี่ i กำลังสาม นะครับ สี่ i กำลังสาม เดี๋ยวหน่วยผิด ปึ๊บปึ๊บโอ้ขอโทษ เห็นไหม sorry and sorry หารหกที่หน้าแหละข้าพเจ้า หารหกขออภัย เห็นไหมโจทย์โจทย์ผิดเอาผิดอีก
อ้าว
ผิดไปมั่วหมดเลยโจทย์ผิด โจทย์ผิดมันก็เลยผิด
ใจเย็นครูไม่ต้องรีบ
ฉะนั้นหารหกเนาะ หารหกตัวนี้จะกลายเป็นลบของสี่คูณอันนี้เป็นห้าคูณขอคูณเลยนะเป็นยี่สิบ ยี่สิบคูณกับเก้าส่วนหก หารไหมครับ สาม สามเป็นเก้า สาม สองเป็นหกก็ตอบลบสิบเอ้าทำไมคูณได้ลบสามสิบละบาท
อ่า
สี่คูณห้า แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า
ก็หารสองข้างล่างหรือเปล่า
หกสิบหกสิบหารสอง
ทำไมนี้ตอบลบสามสิบ
ก็หกสิบหารสองด้านล่างไหม
หกสิบ หารสองไหมครับครู ยี่สิบ
กดอยู่ก่อนกดอยู่ก่อนกดอยู่ก่อนเดี๋ยวงงเห็นไหมเห็นไหมเพราะว่ากระดานไม่พอขอโทษด้วยจริงๆกระดานไม่พอจริงๆครูไม่เห็นเลขสามตัวนี้นี่ ลืมถูกต้องแล้วครับ ลืมเห็นไหม โทษกระดานแต่โทษครูเอาละครูครูลืมขอบคุณมาก
เหมือนเราเลย
เพราะว่าในที่ในที่มันได้สามสิบ
แสดงว่าเราเป็นลูกศิษย์ครูวีรพัฒน์ไง
ถึง ถึงอยากเปิดมือถือไว้เพราะมันไม่เห็นไงเพราะตัดเนี้ยมันไม่เห็นจริงหรือว่าเนี่ยเนี่ยข้อเสียเลยเห็นไหมข้อเสียของการตัดแบบนี้ อย่าตัดดีที่สุดนะครับ
เอามือนี้ออก
เออออกมาเอออ่ะโอเคอ่านต่ออ่านแล้วบออ่านแล้วโอ้ขอโทษด้วยขอโทษจริงๆอ่ะตอนนี้เห็นไหมครับมี
อ่านเยอะอ่านเลยครับ
i กำลังสาม i กำลังสามคือเอา i กำลังหนึ่งยกกำลังสองนะครับเราจะทำยังไง i กำลังสามฉะนั้นเราจะแปลเป็นอ่ะ ต้องย่อเนาะเอาสี่มาไว้ข้างหน้าใช่ไหมครับ summation i เท่ากับหนึ่งจนถึงสิบของ i กำลังสามลบด้วย summation i เท่ากับหนึ่งจนถึงสิบของห้าเห็นไหมครับแยกออก i กำลังสามเพราะเราไม่มีกฎ สี่ i กำลังสามแต่เรามีกฎว่า i กำลังสามเกิดจาก i กำลังหนึ่งยกกำลังสองฉะนั้น ตัวนี้เราก็จะกลายเป็น สี่ คูณกับ i กำลังสามคือ i กำลังหนึ่งยกกำลังสองก็คือ n ที่เป็นสิบคูณกับสิบบวกหนึ่งใช่ไหมครับหารด้วยสองทั้งหมดยกกำลังสองฐานะ
ทันครับ
มันคือกำลังสามคือเอากำลังหนึ่งยกกำลังสองสิบ n บวกหนึ่งตามกฎข้อนี้ลบด้วยเราก็เอาสิบคูณกับห้าเลย ทันไหมครับเรามีกฎของมันอยู่ตรงนี้ก็จะได้เป็น อันนี้คือร้อยสิบ ร้อยสิบ สี่คูณกับร้อยสิบหารคือห้าสิบห้ายกกำลังสองใช่ไหม
ทัน
สิบคูณสิบคือร้อยสิบหารสองคือห้าสิบห้ายกกำลังสองแล้วก็ลบด้วยห้าสิบ ห้าสิบห้ายกกำลังสองก็ ห้าสิบห้ายกกำลังสอง ห้าสิบห้าคูณหกสิบห้า ห้าหกห้าสามสิบ ก็ได้ สี่คูณหกห้าสามสิบสามพันยี่สิบห้าลบห้าสิบโหเยอะมากเลยสี่คูณยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยลบห้าสิบก็ได้หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบ ดูเฉลยแล้วถูกไหม นะครับว่าผิดไหมอ่ะใช่หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบ
ถูกต้อง
โอเคนะครับ แต่ข้อสอบของครูไม่ยากขนาดนี้หรอกครูก็จะใช้แค่ i ไม่กี่ตัวอ่ะตัวนี้แบบฝึกหัดหน้า สามจุดหนึ่ง นะครับข้อยากแบบฝึกหัดนะครับคราวนี้มันไม่มีเลยวิธีก็บอกว่าจงหาเราไม่ทราบว่า n มีค่าเท่าไหร่เดี๋ยวเฉลยให้ดูนะเขาบอกว่าอยากทราบว่าถ้า summation i เท่ากับหนึ่งจนถึง n ของ สอง i กำลังสองลบ ห้า i บวกแปดมีค่าเท่าไหร่อันนี้ไม่มีวิธีคิดกระจายอย่างเดียวฉะนั้นเราก็แยกทีละตัวนะครับคู่แรก summation i เท่ากับหนึ่งจนถึง n ของครูเอาสองไว้ข้างหน้าได้ไหม
ได้
สอง i กำลังสองเลยเสียเวลาเนาะ แล้วก็ลบเอาห้าไว้ข้างหน้าเลยนะ จะได้ไม่ได้มันกระดานไม่พอนะครับแล้วก็ i บวก summation i เท่ากับหนึ่งจนถึง n ของแปดถูกไหม
ครับ
ดึงสองไว้ข้างหน้าเป็น i กำลังสองดึงลบห้าไว้ข้างหน้าเป็น i บวกแปดปุ๊บใช้กฎได้มี i กำลังสองมี i ฉะนั้นตัวนี้ จึงคือสองคูณกับ n ไม่ทราบ n บวกหนึ่งคูณกับ n เอ้ย สอง n สอง n บวกหนึ่งหารด้วยหกนะครับ แล้วก็ลบด้วยห้าคูณกับ n n บวกหนึ่งส่วนสองบวกกับ แปด n n กับแปดคูณกันเลยผ่านเนาะ
ครับ
ผ่านนะครับ คราวนี้เนี่ยความยากตรงที่เราต้องมากระจายตรงนี้ n คูณตัวนี้ก่อน n คูณตัวนี้อ่ะฉะนั้นข้างในที่จะเกิดขึ้นคือ n กำลังสองบวก n ถูกต้องเนาะ
ครับ
คูณกับ สอง n บวกหนึ่งส่วนหกอันนี้ก็จะกลายเป็นนี่ก็เหมือนกันเข้ามาคูณทีละตัว ก็ได้ลบห้าคูณกับ n กำลังสองบวก n ส่วนสองบวก แปด n ทันไหม
ครับ
คราวนี้มาดูอีกเนี่ยตรงนี้นักเรียนต้องเอา n กำลังสองคูณตัวนี้แล้วก็คูณตัวนี้ฉะนั้นข้างในจะเกิดขึ้นก็คือ
สอง n กำลังสอง
สอง n กำลังสาม สอง n กำลังสาม n กำลังสองคูณนี่เป็นบวก n กำลังสอง n ตัวนี้คูณกับตัวนี้กลายเป็น สอง n กำลังสอง n ตัวนี้มาคูณกับตัวนี้บวก n ส่วนหก
หก
ทันนะ
ครับ
ต่อมาห้าคูณตัวนี้เข้าไปเลย
ห้า n กำลังสอง
ห้าเข้าไปเลยลบ ห้า n กำลังสองบวกเอ้ยบวกไม่ได้ครับลบคูณนี่ก็จะเป็นลบลบ
กำลังสอง
ห้า n ส่วนสองบวก แปด n ทันบอ
ครับ
ต่อมาอันนี้ตัดได้ตัดโชะโชะอันนี้บวกก็ได้บวกก็จะกลายเป็น สอง n กำลังสาม n กำลังสองบวกกันเป็น สาม n กำลังสองบวก n ส่วนสามลบ ห้า n กำลังสองลบ ห้า n ส่วนสองบวก แปด n หาคอรนอเอาสามคูณอันนี้สองเหรอสองเหรอสองเหรอสองสองอ่ะคอรนอหกเพราะว่ามันคือคอรนอหกเอาสองตัวนี้ขึ้นไปคูณตัวนี้ทุกตัวเพราะเป็นการหาคอรนอสองคูณตัวนี้ได้ สี่ n กำลังสามทันนะ
ครับ
สองขึ้นไปคูณตัวนี้ได้ หก n กำลังสอง
สองเอ็น
เดี๋ยวขอโทษแป๊บนึงบวก สอง n คราวนี้เอาสามขึ้นไปคูณตัวนี้ลบ สิบห้า n กำลังสอง สามขึ้นตัวนี้เป็นลบ สิบห้า n แล้วเอาสองตัวนี้ที่คูณกันขึ้นไปคูณกับข้างบน หก แปด สี่สิบแปด n ทันไหมครับเพราะคอรนอหกเอาหกขึ้นไปคูณมีอะไรอันนี้เลขอะไรนี่สองฉะนั้นข้างหน้า สี่ n กำลังสาม หก n กับ สิบห้า n กำลังสองเหลือลบ เก้า n กำลังสองอันนี้กับอันนี้กลายเป็นลบ สิบสาม n บวก สี่สิบแปด n ส่วนหก ทำไม
ถูก
บวกกันได้ไหมอ๋อบวกกันได้ขอโทษขอโทษนี่สองสิบสามกับนี่เหลือเท่าไหร่
สิบห้าไม่ใช่เหรอคะ
อันนี้ลบสิบสามสินี่ไงสอง n กับสิบห้าสิบสามเหลือเท่าไหร่เนี่ย
สาม
สามสิบห้าเหลือสามสิบห้า n ขอโทษ บวกสามสิบห้า n ส่วนหกใช่ไหมตอบแค่นี้ใช่ไหมใช่ตอบแค่นี้แล้วครับเรียบร้อยแล้วเขาก็เป็นเลขลบ
อ้าว
ครูเขียนผิดเพราะว่าอันนี้บวก บวกสี่สิบแปดลบสิบห้า n ถูกแล้วครับครูครูเขียนเป็นเลขลบถูกแล้วอ่ะเรียบร้อยแล้วครับผ่าน